กูเห็นบ่อยมากเลยแข่งเนี้ยนะที่เขามาใช้ตามตลาดอ่ะ
ออฟอะไร
น้องเข่งขนผัก
กูไม่คิด
อุ้ย
ไม่คิดเลยว่าแบบ
มันเป็น signature ของประเทศไทย เขาอยากให้ฝรั่งได้เห็นหรือเปล่า
แล้วเพิ่มเดี๋ยวแอตตาเอาให้ไง
แล้วผมอยู่บ้านฟ้า
โอ้โหฆาตกรหัวจุ๊มเหม่งแบบ
โอ้โห
รอแอตตาเอาให้ดิ
นี้โหด
แล้วพี่เอกก็เอาไปเลยเอาไปแกะเลยพี่เอกบอกว่าอยู่บ้านฟ้า
ร้อย ร้อย นี่
ไม่ใช่กูอยู่บ้านใหญ่
ดูพี่เอกบวกดูข่าวพระราชวงศ์
เอ้า
แอตตาเอาให้
บวกดูดเนื้อเท่ากับอยู่ใน
ฆาตกรหัวจุ๊มเหม่งมา
บอกนะ
กาแล็กซี่
แล้ว
เฮ้ยมันมาแล้วไอ้ก๊อฟกูเข้าตู้
มันมาแล้วอยู่ตรงทางนู่นอ่ะ
ก๊อฟกูเข้าตู้รอก๊อฟ
โอ้เดี๋ยวกูพาไป
ร้องเพลงพี่อะไร
ข้างบนหรือข้างล่างหรือตรงไหนหรือตรงนี้
ข้างล่างนี้เลยตู้ขวา เฮ้ยแล้วมึงยังมาเปิด
กูเอง มัน
เฮียก๊อฟโยนอีก
อะไร
ไอ้เหี้ย
แล้วน้องดูดิ
ไม่โยนกูพาผีมามึงไม่เห็นหรอ
กูมาแค่โทกูมาบิดรูบิกนะตึงๆ
อะไรวะ
อุ้ยบอดอุ้ยบอด
รูบิกรูใจ รูบิกรูใจ
รูบิกรูใจแล้วมาหากูเลย
อ่า
แล้วมาหากูเลยที่นี่
งั้นกูปั่นข้างบนรอแล้วกันนะ
แล้วมันไอเคมใส่กูเลยที่นี่ โอ้ยเชื่อมันไม่ยิงโซ่กูนึกว่าจะ
อ๋อ
ไหวเปล่าไหวเปล่าไม่ไหวบอก
ยิงโซ่
เอ้าผมไปถึงก็โดนตีเลยหรือจะเชื่อ
ไอ้บอก มันมีเจ็บแล้วล็อกไม้ด้วย
มีล็อกไม้มีล็อกไม้ด้วยทีนี้หาโทเทมครับหาโทเทม
มีล็อกไม้มีล็อกไม้เอ้ผมมีดิ้นฮุก
ผมเจอดิน
เดี๋ยวกูปั่นแม่งเลยสัตว์
ผมมีดิ้นฮุก
ผมเจอพัง
เฮล
มึงพูดได้
ให้อยู่ผมพังให้อยู่
มี
ดีๆ
ผมพังให้อยู่ล็อกไม้อาจจะได้พับได้ไม่ต้องห่วง
โอ้ยเชี่ยเอ้ยอยู่กลางถนนอยู่กลางถนนอยู่กลางถนน
save ก่อน save ก่อน save ก่อน
อ่าร้องหาเพื่อน
save ก่อน save ก่อน
กูล่วงแล้ว
แล้วร้องหาเพื่อนแล้วร้องหาเพื่อนแล้ว
กูล่วงแล้วกูล่วงแล้ว
โอ้โหไม่มีใครบล็อกจานเจเลยวะ
เรียบร้อยดินฮุกบอได้ใช่
เอาให้เพื่อนช่วยก็ได้มันไม่จำเป็น
เอาก็มาได้เลย
ดิ้นฮุกเดี๋ยวมันในนี้ไงเดี๋ยวมันแบบฮิวไม่ได้ต้องให้เพื่อนช่วยดีกว่า
เอาได้เลยได้เลยได้เลย
วันนี้เขามีเรื่องขาจริง
มันไปตรงหน้าบ้านใหญ่ตรงหน้าบ้านใหญ่ตรงหน้าบ้านใหญ่ไปละ
เจอผม
หน้าบ้านใหญ่หรอ
หน้าบ้านใหญ่เจอผม
หน้าบ้านใหญ่
หน้าบ้านใหญ่มันเอามาเอากูหรือเปล่าเนี่ย
พังเครื่องพังเครื่องพังเครื่อง
เพื่อนปั่นอยู่ตรงกังหันน่ะกังหันข้างบ้านเล็ก
เฮ้ยมันกระทืบเครื่องแล้วแบบมี skill check เล็กๆขึ้นมาเต็มไปหมด
เพื่อนไปช่วยหรือเปล่า
เฮ้ยโห มันทืบเครื่องมันทืบเครื่อง ลงมาดิมันลงมาหน้าบ้าน เราไม่มีคนช่วยเพื่อนผมเลยเหรอ
เจอกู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 
ไอเจมึงพูดดิ
มันไม่มีใครช่วยที่กูบอกว่าเพื่อนปั่นอยู่บ้านเล็ก
โอ้โหแล้วเพื่อนอยู่ใกล้สุดทำไมไม่ไปช่วยเนี่ยกูวิ่งไปอยู่
ไอ้ก๊อฟต้องไปช่วยแล้วเร็ว
มันไม่ได้อยู่ใกล้สูตรมันอยู่ฝั่งถนนฝั่งนู่นน่ะ
โอ้
ไอ้ก็มึงมา
ต้องดูนะครับแต่ชุดไฟมาจูเราจูไม่ได้นะ
ฮิวมาฮิวมาฮิวไอ้เหี้ยมันล็อกไม้
กลับไปแล้วกลับไปแล้วกลับไปแล้ว
เฮ้ยมันซ้ำวะ
กลับมาแล้วกลับมาแล้วมันกลับมาหลอก
ไอ้ก๊อฟ
มึงก็เดินหลัง
กูแล้ว
มึงไปพังรูบิกมึงไปพังรูบิกเร็ว
ชมมันไปก่อน มันไล่มันไล่เจอ่ะ
มันไล่กูก็เหี้ยแล้วมึงอย่ามาโน
กูไล่กูพังรูบิกให้ก่อน
มาเดินไปตรงบ้านฝาอาจารย์
เพื่อนผมเสียเชิงยับแล้วร้องเลยนี่
เสียเชิงคนเราก็ต้องเสียเชิงกันบ้าง มันอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
เฮ้อ
โอ้โห
แล้วบอกมันไม่ไล่นะมันไล่ยับ
อาจารย์อยู่ไหน
มันไล่อยู่มันไล่อยู่อยู่บ้านฟ้าครับ
ทีเนี้ย
ไซเฟอร์
โอ้โห
ไซเฟอร์
มันรู้ว่าไม่มีแทงหลังนะ
ไซเฟอร์100
โอ้ยเหี้ยยิงแม่นเกินผมมีแทงหลังอยู่ผมมีแทงหลังอยู่
แทงเสร็จแล้ววิ่งมาบ้านใหญ่ได้นะเดี๋ยวผมโดดตู้ให้
โอเคโอเควิ่งยาววิ่งยาว
วิ่งยาววิ่งยาวาววิ่งยาว
ไปเจ๊กูส่อง
ผมแล้วผมโดดตู้ให้ผมโดดตู้ให้มา
มาแล้วครับวิ่งไปแล้วครับ
ทำงานกันเป็นทีม ทำงานกันเป็นทีมแมนยู
มาแล้วครับมาแล้วครับ
เฮ้ยไอเจจะล้มไอ้ก๊อฟหลบไปดี
ไอ้ก๊อฟ
หลบดิโอ้มึงไม่หลบเลย
เพื่อนมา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 
สวยครับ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 
วิ่งไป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  ไอ้นี่จะซ้ำเด็กเด็กเด็กในเครือกูเหรอ
เออ เด็กในเครือนะ
ฮะ แต่กูจะอุดมึงไว้ตรงเนี้ยกูจะอุดมึงไว้
กูกลายเป็นเด็กในเครือแล้ว
หันหน้ามาให้กูส่อง
ตรงเนี้ย
กูกลายเป็นเด็กในเครือพี่เอกแล้ว
เออ
โอ้เรามาไล่หามึงต่อนะมึงระวังด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยี่นี่สายซ้ำเหรอฆาตกรสายซ้ำ
เออมันก็หาซ้ำมึงอยู่
อยู่กูจุกเด็กกูกำลังวนไปก๊อฟ
โอ้
กูล้มไม้เลยนะ
มึงกระโดดจุกเด็กกระโดดจุกเด็ก
ล้มไม้ save บ้าน
ล้มเลย
รอไปก่อน
ฟ้า
ล้มเลยล้มเลยล้มเลยล้มแบบไม่มี
ล้มเลยล้ม
กูไม่แคร์แม้
อีโก้เลย
ไปไปวิ่งไป
สื่อใดๆ
ไม่ต้องแคร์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 
กูไม่แคร์แม้สื่อใดๆกูวิ่งผ่านหน้าด้วย
ไม่ต้องแคร์ไม่ต้องแคร์
มันตีอะไรไม่รู้มันตีอะไรไม่รู้
มันก็ต้องตียัดตาม
นี่ไงกูนอนแล้ว
ไป
สไตล์ของ
มันตา
ไป
มัน
มหามึงอยู่มันตามหามึงอยู่มันตามหามึงอยู่
ไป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  ไป save เอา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 
save หมดไม่สนลูกใคร
ไม่ต้องสนไม่ต้องสนไม่ต้องสน
แล้วกูปั่นก่อนดีกว่า
โอ้ยเชี่ยเฮ้ยไม่ได้ว่ะ
มันจะทำลายเครื่องกู
กูนึกว่ามีไม้ตรงนี้ เฮ้ยมันเห็นมันเห็นมันเห็น ทำไมมันเห็นเพื่อนวะ
มาเพื่อนมันวิ่งตามมา
มันวิ่งมามันก็มีเสียง
เด็กในเครือ
วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปอย่าห้าวอย่าห้าว
สวยครับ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 
อย่าห้าว
ปั่นให้แล้ว
สวยครับสวยครับสวยครับ
จะได้รู้ว่าจานเจของกูนะลูกน้อง
ไอเนี่
รูบิก
กูเอง
ยสามบทไม่สนลูกใคร
ไม่สนลูกใครพับอย่างเดียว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 
รูบิกรูบิก
มันไม่มีไม้แล้วพี่แถวเนี้ยไอ้ก๊อฟใช้หมดแล้ว
ผมพังรูบิกผมพังรูบิก
กูนี่นะกูยังไม่ได้พับเลยเจกูจุกบ้านใหญ่
โอ้ยเชี่ยแม่งตียัดเข้ามาเลยกูน่าจะล้มว่ะ ผมนึกว่าผมนึกมันจะยิงโซ่เว้ย แม่งไม่คิดว่ามันจะตียัดเข้ามา
อันนี้มันตึงเหรอมันเล่นเพื่อนผมยับอ่ะ
มันไม่ค่อยยิงอันนี้มันไม่ค่อยยิง
รีบปั่นเลยรีบปั่นเลยกูจะตายหาแล้ว ไล่ดูจนหมดแล้วเหรอ ได้ครับ
ฆาตกรไปไหนครับฆาตกรอ่ะ
สับไม้ก่อนเดี๋ยวค่อยเข้ามันวนอยู่แถวนี้แหละ
มันเดินวนมันเดินวนมันเดินวน เดี๋ยวโดนระเบิดกูด้วยแค่นั้นทึบเครื่องเร็วน้องสวยของขวัญจากพี่เอก SoHo what the fuck ของขวัญจากพี่เอก
ใช่กูกดแต่กูได้ใหม่แล้วนะ
หรือไม่ก็ที่เครื่องแล้วเครื่องผมก็จะมี
จ้า
skill check อันนี้เอาเปิร์
skill check อะไร
ที่ทีม เขากดเมื่อกี้นี้
skill check เล็กๆก็เอาเบอร์แดงอ่ะ
จำได้
ไอ้ก๊อฟเดี๋ยวต้องมา trade แล้วเร็วเสร็จยัง
โอ้กูไม่เสร็จ
ไอ้มาหากูนะมาหากูนะก๊อฟเร็ว
Come on man
เอาแล้วกูเอากูสโมก
มาแล้วกูมาแล้วไอ้เจ
บัง
สวยก๊อฟสวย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 ก๊อฟสวย
แต่มันเดินกลับมาพอดีนะ
สวยก๊อฟสวย มันกลับมาพอดีมันยิงโซ่ใส่มึงก๊อฟ
แล้วกูไม่แคร์
บ้านฟงบ้านฟ้า save ไปเลย
บ้านฟ้ายังไม่ได้ใช้
save ไปเลยจ้า
แล้วกูไม่แคร์กูไล่กูช่วยเพื่อน
มัน save the best แต่ว่าทำไมมันอันนี้ไว้ไว
กู
ผมเข้าจุกเด็กนะผมเข้าจุกเด็ก
ใครเป็นเนี่ย มันจะฆ่าเหยี่ยวมันจะฆ่าเหยี่ยว
เอาจุกเด็กไปเลย ผมต้องไปช่วยว่ะ
ผมโดดจุกเด็กนะ
ไปจากกูจะเบิร์ด
โดดแล้ว เดี๋ยวให้ก๊อฟเดี๋ยวให้ก๊อฟบล็อก
ผมโดดต่อนะผมโดดต่อนะจุกเด็ก
โดดต่อแล้วโดดต่อแล้วเดี๋ยววิ่งมาตู้เดี๋ยวผมรอตู้ให้ผมรอตู้ให้
ดูต่อเลยดูต่อเลย ดูต่อเลยดูต่อเลยดูต่อเลย
โอเคครับโอเคครับ
ผมรอตู้แล้วผมรอตู้แล้ว
โอเคครับโอเคครับโอเคครับ ไอ้ก๊อฟมึงมารอส่องตรงหน้าตู้ก๊อฟเพื่อนรัก
เดี๋ยวผมส่องเอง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 
เออมึงสั่งกูเป็นเด็กเอ็นเลย
เอ้ากูก็เป็นเด็ก entertain ของกู
ผมส่องเองมันรู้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 แล้วมันรู้แล้วมันรู้แล้ว
มึงแอบไปก่อนมึงแอบไปก่อนมึงแอบไปก่อน
แอบยังไงไอ้เหี้ยมันตามกูติด
เออโอเคมันเอากูไปแฝน
โอเคโอเคโอเค
ไม่ได้แขวนหรอกไม่ได้แขวนหรอกไว้ฉายอยู่กูไม่ได้แขวนหรอกมั่นใจมั่นใจ
ไอ้เจ
มั่นใจกู มั่นใจกูมั่นใจกู
ฮิว
มันอยู่บ้านใหญ่มันเข้าบ้านใหญ่ไปแล้วจุกเด็กจุกเด็ก
มาจากหลังบ้านมาจากหลังบ้านมาจากหลังบ้าน
กูโดดยั่วอยู่
ผมมาอยู่หน้าบ้านผมอยู่หน้าบ้าน
แล้วมาไล่มึงแล้วเหรอ
วนเข้ามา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 
กำลังวนไปกำลังวนไป
วนมาทางไหนวนมาทางไหน
ทางหน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้าน
ไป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 
ปั่นรอข้างบนดีกว่า
วนจุกเด็กต่อวนจุกเด็กต่อวนจุกเด็กต่อ
ผมอยู่ตู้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 
ผมมา
ผมอยู่ตู้ผมอยู่ตู้ผมอยู่ตู้
วิ่งหาตู้วิ่งหาตู้
วิ่งไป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  นี่อ่ะโดดไปก่อนโดดไม่โดดไม่รู้จ้าโดดจุ๊บเด็กออกมาเดี๋ยวผมส่องไฟฉายให้
เชี่ยติดหลังกูแล้ว
สวยไปไปก่อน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 
เดี๋ยวผมมาที่เดิม
จานเดี๋ยวผมต้องไปแก้ก่อนเดี๋ยวติดไอ้นี่แล้วผมต้องมาแก้ก่อนไม่มีคนแก้ ไอ้ก๊อฟช่วยบล็อกหน่อยก๊อฟช่วยบล็อกหน่อย
เอ้ากูปั่นเสร็จกูกำลังลงไป
โอ้ยเชี่ยกูตาย มันไปไม่ได้มันไม่มีที่ไปแล้วไอ้ก๊อฟ
อย่าหยุดพุ่งอ่ะ
มันไม่มีที่ไปแล้ว
มันไม่ไปแก้วะ เครื่องก็ไม่ปั่น จุดบุญอยู่
โอ้โห
มันไม่มีที่ไปแล้ว
โอ้โหโอ้โหกูโดนโซ่ยับ
ไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟ
โอ้โหทำไมไม่บอกให้เอ้ามึงพูดอะไรตอนนี้
เอ้าไอ้เหี้ยกูโดนโซ่ยับมันจะลากมาตรงนี้ เฮ้ยหลุดนะเนี่ยหลุดนะเนี่ย
มันจะไปไหนอ่ะไอ้เจไปวิ่งเข้าบ้านไป
มาจุกเด็กกูมาจุกเด็กกูมาจุกเด็กกูมาจุกเด็ก
โอ้ยโซ่แม่งก็เข้ามาโดนกูเยอะจังวะ
พี่เอก โอ้ยนี่ตัวแม่นเกิน
โอ้โหมัน
เหี้ย นั่นแหละ
เดี๋ยวกูจะลุกเองมึงมันเอากูไปแขวน ไปหลบเลย
โอ้ fuck
เอกไหวเปล่า
โอ้ fuck โอ้
อะไรใครเปิดหนังกู
ได้แค่9คิว11
ไม่ได้เปิดหนังโห
เฮ้ยเอาหัวกูล้ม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 ทีมกูล้ม
ไอ้เหี้ยไม่มาช่วยกูอยู่เฉยๆ
ไปกูไปกูไปกูไปก๊อฟกูไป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 
ไม่ปั่นเถอะ
กูไปกูไปก๊อฟกูไป ไอ้ก๊อฟกูมาก๊อฟ
ตายเขาจะเป็นภาระลูกหลาน
ไปนะ
เพื่อนลงไปแล้วจานเพื่อนลงมาแล้วจานออกไปจากนั้นเลยเพื่อนลงไปแล้ว
โอ้โหเพื่อน
เวง
เฮ้ยมันขึ้นมามันลงมันเดินกลับไปแล้วมันเดินกลับไปแล้ว
ไอ้เจตายหาเพื่อวะเหี้ย
ไม่ตายไม่ตาย
ไอ้ก๊อฟเอามาช่วยกูไอ้ก๊อฟเอามาช่วยกู
โครงการจานเจต้องรอดไอ้ก๊อฟ
ให้เจตายหาไปแล้วไปปั่นไฟเครื่องหนึ่งแล้วก็ชนะแล้ว
ไม่ปั่นไม่ตายไม่ตายไม่ตายเรา
แล้วผีมันกลับมาหรือเปล่า
เอามันจกมันจกมันจก
แอบตู้ของกูตั้งนานคน
ไอ้เหี้ยแล้วไฟฉายกูอยู่ไหนอะไฟฉายกูอยู่ไหนไฟฉายกูอยู่ไหนไฟฉายไฟฉายไฟฉายกูไฟฉายกูไฟฉายกู
โอเคกูตายเจอกันเพื่อน
โอ้โห
จำกูไปสัตว์
ไอ้เหี้ยไฟฉายกูหายไม่เจอ
กูสาแอบตู้ตั้งนานโอ้โห
ไฟฉายหมดช้าแล้วแหละเพื่อนปั่น
ใคร
ไม่หรอกน่าจะได้ยินเสียงครับมันเจ็บอยู่
ไปกูเอากูไปเอาไว้กู
เอามันมาบ้านฟ้า
มึงก็รู้เดี๋ยวกูวิ่งไปปั่นกับเพื่อนมึงก็รู้ว่ามันเจ็บมึงจะไปอันนั้นทำไมล่ะ
เฮ้ยมันไม่ไล่กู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 ก๊อฟมันไม่ไล่กู มันรู้ว่ากูของจริง
ไม่มีแม้แล้วครับคุณเธอ
โอ้โหไม้ไม่ได้ใช้เลยครับคุณเธอ
แล้วพวกกู
แล้วไฟฉายกูอยู่ตรงไหนวะ
เห็นไหมมึงดูดิไม้เต็มไปหมดเลย
มีไม้เนี่ยไม่มีมาได้ยังไง แล้วกูได้ยินเสียงใครวะ
ไอ้ก๊อฟมันอยู่ข้างๆมึงเลย
เจอเพื่อนปั่นอยู่ตรงนี้
มาข้างๆมึงเลยก๊อฟ
เอ้าไปเครื่องไหนวะที่มันปั่นไว้อะ จะเสร็จอยู่แล้วอะประมาณ
แถวบ้านเล็กแถวบ้านเล็ก ตรง แถวข้างๆบ้านเล็กมาไอ้ตรงข้างล่างอ่ะ
ไม่ใช่ข้างๆบ้านเล็กยังไม่แตะเลย ล่างกลางไม่เหรอ
มันแถบ
เพื่อนมันจูพังก็เพื่อนมันจูพัง
ตรงนั้น
ไม้ยังเยอะเลยว่ะเดี๋ยวนี้
เฮ้ย
ไรนี่แบบอีโก้หนาด้วยนะแบบ
แล้วมันอยู่ไหนจาน
มันอยู่ตรงป้ายโมเทลพี่ไอ้ตรงรอบไม้กับคอมโบอ่ะ
โอเคโอเค
ดูดิ
เอ้าเพื่อนมันกระโดดมาทำไม
เฮียกูเห็นเสาอยู่ตรงไหน
นั่นแหละตรงนั้นแหละก๊อฟ
เฮ้ยวิ่งไปไม่ทัน
มึงจะถอนเสาเหรอ
ถือ
เกิน เพื่อนกูเกิน
ถือ
เอาไป
โดนหัวจุ๊บเอง
เฮ้ยเพื่อนผมเกิน
ไอ้เหี้ย
กูจะล้มแต่กูฮึดไว้อยู่ตอนเนี้ย
ไม่ต้องฮืดไม่ต้องฮืดไม่ต้องฮืด
ไม่ต้องฮืดไม่ต้องฮืด
เปิดประตู
เพื่อนผมแม่งเอาเรื่องจัด มันแขวนตรงหน้าประตูเลยนะ
ก๊อฟเดี๋ยวกูอาจจะต้องเล่าไปบ้านฟ้าก๊อฟเดี๋ยวกูอาจจะต้องเล่าไปบ้านฟ้าน้อง มึงครบเสร็จมึงวิ่งอ้อมเลย ว่ามาแน่
กูไปรอแถวบ้านใหญ่
มา มันมาประตูซ้ายล่าง เฮ้ยกลับไปแล้วมั้ง
กลับปะ
กลับ
ไปก๊อฟ
เดี๋ยวกูเปิดประตูไว้ก่อนแป๊บนึง
ให้พี่เอกเปิดประตูก่อน แต่มันยังมองไม่เห็นกูนะมันมองแต่คนอยู่บนเสา
เฮ้ยมันมา เดี๋ยวกู
ก๊อฟช่วยได้ก๊อฟช่วยได้
กูล้มกูล้มกูล้มแน่นอนกูล้มแน่นอนกูล้มแน่นอน ล้มแน่นอนกูล้มแน่นอนเพราะไม้ไม่มีไม้ไม่มีไม้ไม่มีแล้วกูให้จกให้กูให้จกให้กูให้จกแทนกูให้จกแทนของกูได้ไม่ตก สวย
ให้จกด้วย
ให้จกให้จกให้จก
ไอ้ที่มึงใส่ที่แขน
เฮ้ยพังลูบิกก่อนพังลูบิกก่อนคนนึงพังลูบิกก่อน
เยี่ยไม่ว้ามาแน่
ก็ให้มันว้ามาก็ให้มันว้ามา
แล้วหมากูร้องอะไรอย่าพึ่ง
ดูหมาซะแล้ว
อ้าวแล้วมีเคล่าเปิดประตูนู้นไปแล้ว มันออกแล้ว
อ้าวมันมีการประตู
อ้าวไอ้ก๊อฟ
มันกั้นประตูได้ยังไงมันแขวนพี่เอกก่อน
ก๊อฟมันหันไปหามึงมันเดินไปหามึงมันเดินกลับมาหากูก๊อฟวิ่งออกไปออกสายบนก๊อฟน้องชาย ไปออกสายบนเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยมันไม่ให้กูช่วยมันไม่ให้ช่วยแล้วมันเดินกลับไปอยู่ข้างหน้าแล้ว
มันรอออกแล้วเนี่ย
ไอ้เพื่อนมันออกไปเลยโอ้ไม่กล้ากลับไปช่วยมันเลยว่ะ
เหี้ยเออ
เพื่อนตั้งกล้องได้โง่มาก
โอ้โห
ใครลาแม่งออกแม่งชิงออกไปก่อนเลย
นี่เจล่าเขาก็เล่นโซโล่ไงเขาไม่รู้หรอก
อ๋อผู้เล่นโซโล่เขาก็ต้องอันนี้ไงเขาต้องเอาชีวิตรอดเป็นยอดดี
อยู่หน้ากูอยู่หน้ากู
แล้วมึงเอาลูบิกเขาออกไปเลยเหรอก๊อฟ เฮ้ยมันเกิน
สวย โอ้โหต้องแบบพ่นคอเลย
เลเกอร์ฟอร์มโหดจัดจริง เลเกอร์ผมแบบฟอร์มแชมป์อ่ะ ผมบอกเลย ได้ขยันหรือตังค์หมด
เอาน้องอลิซาเบธเป็นสตรีมเมอร์ผู้หญิงอยู่ทวิตทีวี
อลิซาเบธเหรอไอ้นี่รู้จักหมดทุกคนที่เป็นผู้หญิง